ทุกคนรู้ไหมว่าบ้านหนูอะ ตุ๊กตาเยอะมาก เพราะว่ามาม่าชอบค่ะ แต่หนูไม่ได้ชอบด้วยเลย <laughs> ด้วยความที่หนูนอนกับคุณยายใช่ไหมคะ แล้วเวลาเข้าห้องน้ำอะ ในห้องมันไม่มีห้องน้ำ ก็เลยต้องเดินออกไปข้างนอก แล้วมันจะมีแบบว่า บันได คุณพ่อนอนข้างบนค่ะ แล้วหนูนอนข้างล่างชั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วตรงบันไดอะ ตรงข้ามกับห้องน้ำ ห้องน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ บันไดมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง หนูจะวาดรูปให้ทุกคนดู <laughs> ก็คือตรงนี้ เดี๋ยวนะ หนูก็มองไม่เห็นอะ ตรงนี้มันจะเป็นห้องน้ำใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้มันก็ โอ้ ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นห้องนอนที่หนูนอน แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ เป็นลิ้นชัก แล้วก็มีตุ๊กตาวางอยู่ข้างบน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทุกคน แล้วเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะ มันก็จะต้องแบบ มีผ่านตุ๊กตาเหล่านั้นนะคะ ซึ่งมันจะมี ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะตัว โต กว่าตุ๊กตาตัวอื่นๆนะคะ แล้วมันก็จะชอบพูดค่ะ แบบกดปุ่มมันก็จะ Hey mommy I love you อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แบบเสียงมันจะแบบ Mommy hug me อะไรอะไรแบบ ที่ตุ๊กตาแบบเหมือน ตุ๊กตาเด็กทารกที่พูด ให้แม่จ๋าแม่จ๋าอะไรประมาณฟีลประมาณนั้นนะคะทุกคน แล้ววันนั้นหนูไปเข้าห้องน้ำด้วยความที่หนูเกรงใจคุณยายด้วยไม่กล้าปลุกคุณยายตื่นขึ้นมา หนูก็เลย ฮึบไปไปเองไปเองก็ได้ แล้วก็เลยเดินออกไป นะจ๊ะ แล้ว ก็ เข้าห้องน้ำค่ะปกติกำลังจะ เข้าห้องน้ำเสร็จกำลังจะเข้าห้องน้ำเสร็จ เราก็ได้ยิน Hey mommy <gasps> ก็เลยแบบ อะไรวะหลอนเหรอ หนูอาจจะหลอน เออ อาจจะหลอนก็ได้ ด้วยความที่แบบเราได้ยินมันพูดทุกวันเลย แบบเวลาไปใครไปกดเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็แบบ เฮ้ย หรือคนไปกดเล่น ก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไร รอบแรกก็เลยไม่ได้คิด ก็ ก็ออกมาจากห้องน้ำก็ไม่เจอใคร ก็เลย โอเค ฉันอาจจะหลอน แล้วก็เดินไปอีกรอบ แบบเดินกำลังจะกลับเข้าห้องนอนค่ะทุกคน มันก็พูดขึ้นมาว่า I love you แล้วหนูก็แบบ โอ้ไม่ ไม่ได้รอแล้ว แล้วหนูก็วิ่งเข้าห้องไปเลย แล้วก็นอนไม่หลับเหมือนเดิมค่ะ ก็กลัวกลัวมาก กลัวมากๆ หนูอ่ะถือคติประมาณว่า ถ้าเราอยู่อ่ะสมมติเราอยู่กันสามคนสี่คนนี้ ถ้าทุกคนหลับหมดแล้วเหลือเราคนเดียว แสดงว่าคนนั้นอ่ะ ไม่มีใครอยู่ห้อง มีแค่เราคนเดียวที่อยู่ ถ้าตื่นก็แสดงว่า ถ้าตื่นหนึ่งคนก็แสดงว่าในห้องนั้นมีสองคน ทุกคนเข้าใจที่หนูอาจจะอธิบายไหม คือแบบว่าหนูอ่ะเป็นคนที่คิดชอบคิดว่าเวลาคนหลับไปแล้วอ่ะ จะเหลือแค่เราคนเดียว แต่จริงๆเขาก็ยังหลับเขาก็ยังอยู่นั่นแหละเขาแต่เขาแค่หลับ แต่หนูจะคิดว่าแบบ เออ เหลือเราคนเดียว มันก็จะทำให้เรา หลอนค่ะทุกคน แล้วหนูก็กลัวมาก หนูก็เลยแบบพยายามที่จะเอาเก็บตัว ขดตัวให้ได้มากที่สุด เพราะว่ากลัวมันจะมา Hey mommy <laughs> แบบไม่ใช่แบบเรานอนนอนนอนอยู่เงี้ยหันไป Hey mommy แล้วก็ อ้าเลยนะ ก็คือกลัว แต่ว่า มันมันก็ตุ๊กตาอันนี้มันก็เก่าแล้วค่ะทุกคน มันค่อนข้างที่จะซื้อมานานแล้ว มาม่าก็เลยบอกว่า มันอาจจะแบบระบบมันอาจจะรวน ก็ได้ เพราะว่ามันนานแล้วมันอาจจะแบบ เออระบบรวนอะไรประมาณนั้นหรือแบบจิ้งจกเงี้ยหางจิ้งจกมันไปเกาะแล้วมันไปโดนเซ็นเซอร์หรือแบบปุ่มที่พูดมันก็เลยร้องออกมา อืม นั่นเลยค่ะ จบตำนานบ้านตา